ตอนนี้บ่าวเอสเมืองอุดรนำหน้าไปแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะถึงที่ด่านกรมศุลกากรแล้วนะครับผม บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศระหว่างทางนะครับพี่น้อง บรรยากาศระหว่างทางแล้วก็ ปลายทางพม่าเช่นเคยนะครับพี่น้องปลายทางพม่าเช่นเคย ปลายทางพม่าเช่นเคย โอ้ย คนที่มาทุกวันเขาก็จะเก่งนะครับส่วนบ่าวโน่ไม่เก่งหรอกไม่ประมาทนะครับผมค่อยไปต้อยๆนี่แหละครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม แต่ถือว่าก็โหดอยู่นะครับผมเทียบกับส่วนมากบ่าวโน่เคยไปแต่เส้นเขาปักนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ประมาทเราก็ไปได้ทุกเส้นทางนะครับผม ถ้าเราไม่ประมาทเราก็ค่อยๆไปได้อยู่นะครับผมถ้าฝนไม่ตกนะ สองบ่าวโน่เพาเดียว ฝนไม่ตกมันก็เลยมาได้ถ้าฝนตกก็ไม่กล้ามาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้สับ แล้วขึ้นไม่ได้ตอนนี้6ไม่ได้สับ5 5ก็ยังช้าอีก 5ได้อยู่ โอ้บ่าวเอสไปอีกแล้ว บรรยากาศยามเช้านะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่สังขบุรีแล้วนะครับผม อยู่ที่สังขบุรีแล้ว บรรยากาศตอนเช้า เป็นบรรยากาศเชิงป่าเชิงเขานะครับ ลงเขาแบบนี้ก็กดช็อปเบรกช่วยนะครับผมเนี่ย ส่วนลงเขาแบบนี้บ่าวโน่ก็จะกดช็อปเบรกช่วยนะครับ กดช็อปเบรกแล้วก็แตะเบรกช่วยอันนี้คือลงเกียร์6เลยนะครับ
รอบเครื่องยนต์ของคุณเกินกำหนด กรุณารักษารอบเครื่องให้อยู่ในแถบ
บ่าวโน่ก็จะสับเลยนะครับ7เลย ส่งเลยนะครับส่งเลย แก้วมาแล้วครับพี่น้องของแท้เลย
รอบเครื่องยนต์ของคุณเกินกำหนด
เนี่ย ก็จะมีทีมงานที่มาถึงก่อนนะครับพี่น้องเนี่ยถึงด่านกรมศุลกากร
กรุณารักษารอบเครื่องให้อยู่ในแถบ
<laughs> ทีมงานนะครับผมทีมงานรถยางเยอะครับพี่น้อง ก่อนเต็มเลย ไม่รู้วันนี้มาตกค้างแต่วันไหนนะครับผม เนี่ยรถยางเยอะเลยนะครับผมที่ด่านกรมศุลกากร อันนี้ล้อข้ามแดนนะครับพี่น้องเนี่ยล้อข้ามแดนเต็มเลยอ๋อบาวเอ็ดในทางไหนวะ มีแต่ส่วนมากมีแต่12 ล้อนะครับพี่น้องเต็มเลย โอ้มีแต่ของแท้ มีแต่ของแท้นะครับผมไม่มีที่จะจอดนะครับ บ่าวโน่ก็จะไปจอดรอที่ปั๊ม PT ก่อนนะครับผมไปหากินข้าวก่อน รถยางหลายเลยพี่น้อง ไม่รู้จะได้ลงกันไหมวันนี้นะ บางคนนะครับผมตกค้างเป็นวันนะครับวันสองวันเลยนะครับ ไม่ได้ลง เนี่ยบรรยากาศ เนี่ยรถมาจอดรอเต็มเลยนะพี่น้องคน มีแต่สองเผาทั้งนั้น เผาเดียวก็มีผล โอ้มีแต่คันงามๆครับพี่น้องมีแต่คันงามๆรถก็ได้ โอ้ย ของแท้เลยมีแต่ของแท้เลยนี่ เต็มเลย เอาหาที่จอดกัน นี่บาโน่ก็จะมาจอดที่ปั๊มพีทีตรงนี้นะครับผม นี่จะมาจอดที่ปั๊มพีทีนี้ส่วนมากนะ โอ้ปั๊มพีทีรถก็เต็มนะครับพี่น้อง นี่ปั๊มพีทีรถก็เยอะมาก ดูนะ เดี๋ยวก็ หาที่จอด หาที่จอดกันก่อนโอ้ยหาที่จอดที่กินข้าวก่อนเพิ่มพลังก่อน โอ้รถเต็มเลยครับพี่น้อง มีที่จอดป่ะเนาะเราลูกพี่เอ้ยที่จอดก็เต็มหมดเลย เนี่ยบรรยากาศถึงปั๊มแล้วนะครับผมตอนนี้ก็หาที่จอดกันนะครับ ฮะ จอดหน้ารถคันเขียวพุ่นว่าพุ่นอ่ะ พุ่น ข้างนอกก็ได้ ฮะ ดาพวกก็จอดข้างเพื่อนนี่เสีย ฮะปตท.เขาให้จอดวะ จอดก็ไปปตท.ก็ได้ กำลังหาที่จอดกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับพี่น้อง รถเพิ่นมีแต่บักเครื่องใหญ่ๆมากนะครับ ของแท้ บางคนก็ทางข้ามทั้งพม่าทั้งลาวเอา มีแต่คันจวดๆ ทั้งปตท.ทั้งพีทีนะครับผมตรงข้ามกัน เยอะมากตอนนี้ เราก็หาที่จอดระหว่างรอชิปปิ้งโอ้รถคันนี้ยางงามเลย12 ล้อป๊อด เครื่องอะไร3 cc ไปไงนี่เจ้าขนถังมาได้ใส่อีก
กรุณาเลือกไปยัง
ขนถังมานะครับตอนนี้ก็หาที่จอดนะครับพี่น้องไม่มีอะไรนะครับ ไม่รู้ปั๊มเขาจะให้จอดไหมนะครับ จอดนี้แล้วก็จะหากินข้าวนะครับผม วัยรุ่นข้ามแดนแก้วเอาเรื่องประมาณนี้แหละ เผื่อใครรักในอาชีพขับรถบรรทุกนะครับผมก็ที่ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรแน่นอน รถใหญ่ห้ามจอดบริเวณนี้ เจ้า ปวดพม่าโซลอสเลียเลยโอ้เต็ม
กรุณารูดไป
เต็มเลย โอ้12ล้อคันนี้คือเท่แล้ววะ สงสัยยางระเบิด โอ้โคตรเท่เลย โอ้ย สุดจัดประหลัดบอก โอ้ สุดจัดประหลัดบอกเลยพี่น้องเอ้า แล้วเจ้ามานอนหาตั้งแต่หมู่บ้านก็ว่าจักซุมื้อนี้ ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับแก้ว